คุณรู้หรือไม่ครับว่า espresso รสเข้มที่ชื่นชอบนั้น มีต้นกำเนิดในถ้ำลึก ซึ่งมันเริ่มมาจากบรรดานักบวชที่อาศัยอยู่ถ้ำหรือสถานที่ปลีกวิเวกในที่ลับๆของเอธิโอเปียโบราณ ที่เริ่มใช้เมล็ดกาแฟเป็นแหล่งพลังธรรมชาติ และเมื่อพืชพื้นเมืองนี้ถูกค้นพบในแหล่งถิ่นในป่า การดื่มกาแฟจึงกลายเป็นพิธีกรรมเพื่อเพิ่มพลังและสร้างสมาธิ ข้อเท็จจริงนี้นำมาซึ่งสายพันธุ์อาราบิก้าที่มีกลิ่นแปลกและเข้มข้น ต่อมาเมื่อถึงยุคเรเนซองส์ อิตาลีจึงพัฒนาวิธีสกัดให้เข้มข้นกว่า ที่มีชื่อเรียกว่า espresso โดยพวกเขาใช้เครื่องสกัดที่มีแรงดันสูง ซึ่งเทียบเท่ากับการใช้ความดันในการย่อยสลายในธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้การดื่ม espresso เพียงช็อตเดียว จึงให้คาเฟอีนเพียงพอที่จะเพิ่มพลังงาน โดยที่ร่างกายไม่ต้องรับน้ำตาลเพิ่มเลยครับ ในปัจจุบันมีการผลิต espresso ในแต่ละปีทั่วโลกมากถึง 70,000 ล้านช็อต ข้อมูลที่น่าทึ่งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความนิยมอย่างแพร่หลาย เกร็ดความรู้เกี่ยวกับกาแฟยังมีอีกมากมาย กดติดตามไว้รับชมได้เลยครับ